เครื่องเสียงแบบยกไฮดรอลิกนะครับผมนะครับ เป็นตู้ไฮดรอลิกเลยนะครับผม พี่ทดสอบไปเลยครับ เป็นระบบรีโมทเลยครับผมนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกยกดัมได้นะครับผมนะครับ หนึ่งเดียวในสุรินทร์นะครับหนึ่งเดียวในสุรินทร์นะครับ โดยแคปซาวดีไซน์นะครับผมนะครับ มาทดสอบดูเลยนะครับ อันนี้เป็นงานสงกรานต์นะครับผมวันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับผม นะครับพบกับ สถานที่เล่นน้ำผมอ่างเก็บน้ำนะครับอำปึลนะครับผม ตอนนี้กำลังจะตั้งแล้วครับผม โดยแคปซาวดีไซน์นะครับผม ตู้เปิดแล้วครับผมนะครับ ระบบไฮดรอลิกไฟฟ้าเลยนะครับผมนะครับ พี่แคปครับพี่แคปครับเอาหันหน้าหน่อยครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยครับ
ฝากด้วยครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ติดต่อครับผมงาน รถแห่ครับงานติดตั้งเครื่องเสียง นะครับท่านใด
มาอีกคันหนึ่งแล้ว
โอ้ครับ ครับ พี่แก มีรถในทำเองกี่คันครับเลย
นะครับ
ที่ทำเองกี่คันครับ
สามคันครับ
อ๋อครับผมครับ ครับผม
ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆครับ
ครับจัดเต็มนะครับ แล้วลูกค้าที่มาสั่งทำนี้ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ผมทำตามงบอะครับ
ทำตามงบเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ทำได้กี่คันนะพี่ที่ทำมา อ๋อครับผมครับ
หลายคันอยู่ครับ
ครับ
เน้นลูกค้าทำตามงบครับ
ครับ
แล้วแต่เลยครับ
ถ้า ประมาณนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
แสนกว่า
แสนกว่าเนาะครับผมครับ มีมาจากต่างจังหวัดมาบ้างไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ครับ
มีแต่คันเล็กแคบ
อ๋อครับ
มีแต่คันแคบข้างใน
ครับ
แต่ของเรายังไม่มี
ครับ
ว่างไม่ค่อยว่างครับไม่ค่อยว่าง
ครับผม
เป็นคนถัดไป ร้องได้
ครับท่านใดเข้ามาฟังก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับผมนะครับ
น้องใหม่น้องใหม่
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมท่านใดสนใจนะครับที่ เตียง จัดตามงบเลยนะครับ
ครับตามงบครับ
ครับผมไม่ว่าจะ ทำในแคปไม่ได้หมดครับ หรือเป็นแบบยกดัมนะครับ
ครับยกดำเริ่มต้นที่แสนนะครับ
100,000
ใช่ครับ
ครับผมแบบยกดัมเริ่มต้นที่100,000ครับ ตัวดำระบบไฟฟ้าเลยนะครับผม แต่ทีมงานผมมีแต่รถดำขนดินครับ
ผมก็มีเหมือนกัน
โอ้มีบ่ ไม่มีกระบะดำเลย
ใจรักใจรักครับใจรัก
จะรักครับผม
ใจรัก
มีแต่ผมมีแต่ทีมงานแมคโครขนดิน ครับ แต่แต่งในดำพอแบบเปิดฟังครับ
ครับ
ไม่ได้ชุดใหญ่แบบนี้ครับผม
รถดำทีมงานก็ใส่เครื่องเสียงไปประมาณ8-9 คันแล้ว
โอ้ครับ ครับ
พื้นเลยจบพื้น
เจาะพื้นเลย <laughs> เจาะตรงใน หัวขับหรือว่า
ต้องกระบะดำเลยครับ
กระบะดำข้างหลังเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับผม ก็ขนดินได้เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับ แบบนั้นเลยครับมันจบเลยมันไม่หนักด้วย
ใช่
ใส่ในหัวเนี่ยหนักแน่นอนนะยกเลย
หัวยกไม่ขึ้นครับ
ครับ
เนี่ยคันนี้ดังมากเลยครับ
ครับเอาเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ
คันนี้ใส่ใจมากครับ ดังมากเลย
อันนี้พี่ทำให้เหมือนกันบ่
อันนี้เป็นไม่ใช่ผมทำแกทำเองแก
ทำเองเลย
ทำเองครับใช่
อ๋อครับ
แต่ผมจะเน้นพวก ร้องไม้คาราโอเกะ
อืม
เน้นฟัง คันนี้ใส่ใจมาก
ครับ แบบนี้ไปได้ทุกงานเลยนะนี่
ครับ
ครับ
จอดเปิด
งานแสดงสดก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ครับผม
ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเล่นไอ้สกเทนมี
อ๋อครับ
พอไปได้ครับพอไปได้แก้ขัดได้
ครับ
เรียบร้อยได้ไหม
ครับช่วยแนะนำเลยนะครับ ตู้ ก็ดอกเบสอยู่ข้างในนี่ครับเบส
อันนี้เป็นซับทั่วไปครับทั่วไป 15 นิ้วทั่วไป
อันนี้ซับครับนี่
เน้นของถูกแต่ก็ใช้ได้ใช้งานได้จริงครับ
ครับ
เป็นพอใช้ครับ
ครับ ซับ6ตัว
หกตัวครับ เปิดแค่คู่ล่างคู่นี้ไม่ได้เปิด
ครับ เสียงกลางเสียงแหลม
ครับโลนี่เป็นโล
กลางแหลม
12 นิ้วครับ โล12 นิ้ว กลาง
ครับ
ไฮนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับนี่
ครับ โอ้จัดเต็มระบบนี่ดังเลย
ไม่ได้เปิดครับ อันนี้เป็นโลนะครับโล
ครับ
คำร้องครับ ตัวนี้คำร้อง ตัวนี้เป็นโล
ครับ
ไฮครับ
ครับ
ความสุขความสำราญของด้านหน้าเวทีนะครับ บรรยากาศความสนุกสนานครับผมนะครับ
ไม่ได้ไปห้วยเสนงเหรอครับ
ของคนไทยคือจังหวะ
กะว่าจะไปอยู่ครับ
อ๋อครับผม
เซอร์
คอยดูครับลองดู
ปิดท้ายวันนี้บ่
ครับ
เอามาปิดท้ายครับวันนี้ห้วยเสนง ครับเป็นงานมหกรรมเครื่องเสียงครับสงกรานต์ปี 2568 นะครับผม นะครับ
วันนี้ก็มาเจอกัน
ครับผมทีมงานแคปซาวดีไซน์นะครับผม ครับ
ไม่ค่อยดัง
อืม
แนวร้องเพลงนะพูดใหม่ฟัง
ดูนี่ดูนี่ดิ ถ้ารับงานแนวไหนครับ
ก็ ทุกแนวครับ แต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ครับ
ครับไม่ค่อยดัง จะดังจะเน้นแนวร้องเพลง คาราโอเกะอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อืม
แห่
ครับ
ไป
ครับ
ได้หมด ถ้าแนว
ตอนนี้ลูกชายบ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่น้องๆเลย
อ๋อครับ
น้อง
ถ้าท่านใดสนใจฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ แคปซาวดีไซน์นะครับ อยู่สุรินทร์ครับผม
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ฝากด้วยครับฝากด้วย
น้องใหม่
ครับน้องใหม่ครับ
ถ้าแนวหูต้องเป็นทางนี้ครับ